สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใส่ด้ามตะไบนะฮะ ด้ามตะไบที่เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่ซื้อตะไบมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนด้ามนะฮะ ไม่ชอบด้ามแบบนี้นะฮะ อยากจะเปลี่ยนเป็นด้ามลักษณะแบบนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นชิ้นงานไม้พยุงนะฮะ ใส่ตะไบตัวเล็กก็ได้นะฮะ ใส่ตะไบหางหนู อันนี้ตัวนี้หางหนูรู้สึกจะใหญ่นะ มันเป็นตะไบหยาบ แต่ทีนี้มาแนะนำวิธีการเปลี่ยนนะฮะ ตัวนี้เป็นด้ามสิ่วนะฮะ ด้ามสิ่วก็จะใส่ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นของเยอรมัน นกอินทรีตา นกอินทรีสมอ เรื่องด้ามสิ่วก็ขอพักไว้ก่อนนะฮะ พูดถึงเรื่องการใส่ด้ามตะไบ ก็บางทีผมก็เจาะให้เล็กบ้างใหญ่บ้างฮะ แล้วแต่โอกาสแล้วแต่รอบนะฮะ แต่ทีนี้พูดถึงเรื่องการใส่ด้ามตะไบนะฮะ อันดับแรกเราต้องจับดูก่อนว่าคอตะไบของเรา มันเล็กหรือว่าใหญ่แค่ไหนนะฮะ เล็กสุดและใหญ่สุดแค่ไหน ในที่นี้สมมุติตัวนี้ประมาณใหญ่สุดอยู่ที่ประมาณ 13 มิล เราก็เจาะให้สัก 10 มิล เจาะให้รูสัก 10 มิล หลังจากเจาะเสร็จแล้ว เราก็เอาด้ามนี้ยัดเข้ามา เอาตะไบยัดเข้ามาในด้าม อย่าเพิ่งยัดลงไปแน่นนะฮะ ยัดเข้าไปให้ อย่ายัดให้แน่นมาก ยัดเข้าไปเกือบแน่นก็พอนะฮะ ทีนี้เราก็มาจับส่องดูนะฮะ ส่องดูจากท้ายไปตรงนี้ว่ามันตรงไหม มันตรงไหม เราต้องส่องดูด้วยนะฮะ มันตรงหรือเปล่า มันเอียงขวาหรือเอียงซ้ายหรือเปล่านะฮะ หลังจากที่เราจัดได้ศูนย์แล้วใช่ไหมฮะ ให้เราตอกตรงนี้ก็ได้นะฮะ หรือตอกตรงนี้ก็ได้ในลักษณะแนวตั้งแบบนี้นะฮะ แนวตั้งแบบนี้ ตั้งลงกับพื้นแบบนี้ หรือตั้งแบบนี้ก็ได้นะฮะ ตอกลงใช้ค้อนไม้ก็ได้ หรือค้อนตีตะปู หรือค้อนเหล็กอะไรก็ได้ที่เรามีนะฮะ ตอกลงไปให้มันได้ประมาณนี้นะฮะ หรือว่ายาวกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร ยาวกว่านี้สัก 1 เซนหรือ 2 เซนก็ได้ครับ ไม่เป็นไร ตัวนี้ปลอก 15 มิลนะฮะ ปลอก 15 มิล หลังจากเราตอกแล้ว เราก็มาจัดดู center อีกทีหนึ่งว่ามันตรงไหม ถ้ามันตรงแล้วให้เราหยอดด้วยกาวร้อนนะฮะ กาวร้อนทุกบ้านน่าจะมี หลังจากหยอดด้วยกาวร้อนเสร็จแล้ว ไม่ต้องหยอดเยอะนะฮะ เอาแค่พออยู่นะฮะ ทีนี้ให้เราเหลาไม้ไผ่นะฮะ สังเกตว่ามันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ไม่ชัด นี่ฮะช่องว่างแบบนี้นะฮะ สำหรับอันที่มันแคบๆแบบนี้เราก็ไม่ได้ใส่เพราะว่ามันแน่นพอดีเลย ถามว่าใส่อีพ็อกซี่ได้ไหมได้แต่ว่าผมแนะนำให้ใส่ตัวนี้ดีกว่าเพราะมันหาง่ายดีฮะแล้วก็ไม่เปลืองด้วยฮะแล้วก็เหลาให้มันได้กับครึ่งวงกลมขนาดเศษที่มันเหลือนะฮะ ให้มันเหลือทีนี้ก็ ทำการยัดเข้าไปนะฮะอย่าเพิ่งหยอดกาวร้อนนะฮะยัดเข้าไปก่อนนะฮะ ยัดเข้าไป พร้อมๆกันนะฮะให้มันลงพร้อมๆกัน เราจะใช้ค้อน สำหรับในการตอกเราจะตอกประมาณนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ใช้ค้อนตอก ถ้ามันไม่ตรงเราก็จัดให้มันตรงนะฮะ หลังจากเคาะด้านนี้เราก็มาเคาะด้านนี้ เคาะนะฮะ ให้มันลงไปพร้อมๆกันนะฮะให้มันลงไปพร้อมๆกัน ใส่แบบนี้ก็ดีนะฮะจะได้ไม่เปลืองนะฮะ ให้เปลืองอีพ็อกซี่แล้วก็อย่าลืมเล็งนะฮะอย่าลืมเล็งอย่าลืมเล็งด้วยนะฮะ อย่าลืมเล็งดีๆนะฮะหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดก็เอางี้เลยฮะ แต่ระวังค้อนมันจะไปโดนกับตรงนี้นะฮะ ก็ค่อยๆต่อฮะทำด้วยใจเย็นๆนะใจเย็นๆ ก็ จนกว่ามันจะตอกไม่ลงนะฮะ หลังจากเราพอละ มันอาจจะแตกนะถ้าเรายัดเกินไปเอาแค่แน่นแล้วเราก็มาแต่งด้วยคัตเตอร์นะฮะ หรือใช้มีดอะไรก็ได้แต่ง ก็ของเขาก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ เราก็หยอดด้วยกาวร้อนฮะ ค่อยๆหยอดนะฮะค่อยๆหยอดหยอดไปด้วยก็ดูไปด้วยนะฮะ หยอดให้สวยๆนะฮะอย่าให้มันวิ่งขึ้นมาเยอะถ้ามันเยอะมันก็ไม่สวย ถามว่าสาเหตุทำไมเราต้องใส่แบบนี้ใส่อีพ็อกซี่ได้ไหมก็ได้ฮะแต่ผมไม่แนะนำเพราะว่า บางคนนี่หวงด้ามมากกว่าหวงตะไบฮะ คือตะไบมันสามารถเปลี่ยนทิ้งได้แต่ว่าด้ามที่มันเหมาะมือมันหาได้ยากนะฮะมันหาได้ยาก บางคนก็ได้ไม้แปลกๆมา หรือบางคนก็ได้ไม้สวยๆมามันก็หาไม้ที่ทำด้ามแบบนี้หรือจับถนัดมือแล้วมันหายากเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ต้องเลือกเอานะฮะว่าเราจะใช้ได้ตลอดกาลหรือว่าจะใช้ได้เปลี่ยนทิ้งมันก็แล้วแต่เรานะฮะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ใช้ได้ตลอดอย่างไอ้หนูนี่มันก็แล้วแต่คนใช้งานนะฮะ ส่วนตัวนี้มันพอดีแล้ว ไม่สามารถยัดอะไรลงไปเพิ่มได้ ชิ้นงาน2ชิ้นนี้3ชิ้นอีกชิ้นหนึ่งอ่ะยังไม่ได้เอามาเพราะว่ามันไม่มีด้ามใส่ เป็นชิ้นงานที่ลูกค้าส่งมาให้ใส่ด้ามนะฮะ ลูกค้าส่งมาให้ใส่ด้าม สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ซื้อด้ามตะไบหรือด้ามสิ่วของผมไปแล้ว ใส่ไม่เป็นหรือขี้เกียจใส่หรือว่าอยากให้ใส่ให้ ส่งมาได้ฮะส่งมาได้ถ้าหากว่าท่านซื้อด้ามไปแล้วท่านไม่ต้องบวกค่าส่งเพิ่มนะฮะ ก็ราคาค่าส่งกับราคาด้ามก็รวมใส่กันเลยฮะมันก็สมมุติด้ามละ เท่านั้นในราคาขายตอนนั้นมันก็เท่านั้นแหละครับ ไม่ต้องบวกเพิ่มหรือใครจะบวกเพิ่มก็ตามสบายครับแต่ผมไม่เรียกเพิ่มครับแต่ให้ผมก็เอาครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะ ก็ สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่ต้องการจะใส่ด้ามให้นะหรือว่า มีด้ามแล้วมีตะไบแล้วแต่ไม่เคยซื้อกับผม ถามว่าผมใส่ให้ได้ไหมผมใส่ให้ได้นะผมไม่รังเกียจนะฮะใส่ให้ได้ฮะไม่เป็นไรฮะ ก็ค่าส่งก็คิดปกติฮะคิดราคาปกติ แล้วก็อาจจะบวกค่ากาวค่าน้ำร้อนค่าอะไรอีกนิดหน่อยนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับงานไม้คนไม่เต็มบาท มีคอนเทนต์ใหม่ๆมานำเสนอนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมอ๋อเกือบลืมไป สำหรับ ขนาดของตะไบมันก็ใส่ได้ free size นะฮะมันอยู่ที่เราว่าเราชอบแบบไหนขนาดไหนนะฮะ ใส่ได้ free size แต่ว่าถ้าเกิดว่าด้ามมันใหญ่ไอ้ตะไบมันใหญ่เกินไปเราก็ต้องหาด้ามที่มันได้เฉพาะอีกนิดนึงนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม